สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเดียนะคะ คือเดียนะคะได้ inspire มาว่าอยากจะทำสีผมให้แบบเหมือนยูนาบีนางเอกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดียนะคะก็ลองดู ref จากพวกแบบนางแบบเกาหลีต่างๆอะไรเงี้ยได้เห็นเขาแต่งหน้าแล้วแบบอยากลองแต่งหน้าลุคแบบนั้นดูมันจะมีความแบบฉ่ำๆม่วงๆอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอารูป inspiration ให้ทุกคนดู คือเดียไม่ได้ทำสีผมมานานมากๆแล้ว คือจนแบบโคนดำแบบดำปี๋ผมเป็น two-tone แล้วก็ไม่ได้ตัดหน้าม้ามานานมากๆแล้วนะคะ ได้ฤกษ์ก็เลยถือโอกาสตัดหน้าม้าแล้วก็ทำสีผมด้วยเลยนะ ตอนแรกเดียก็ลังเลว่าจะทำสีไหนดี ก็เลยลองเข้าไปดูในเว็บของ L'Oreal อ่ะเขามีให้ทดลองสีผมแบบออนไลน์ได้นะคะ นี่นะคะมันจะมีให้เลือกคือทดลองผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม อ่าค้นหาสีผมที่ใช่สำหรับเรา อ๋อ สีนี้ก็ ก็สวย เดียก็เลยไปลอง test สีผมแล้วก็เอาของจริงมาทำสีผมนะคะ อันนี้ก็ผ่านการทำเรียบร้อยแล้วนะคะ คือสีที่เดียอยากทำนะคะ มันเป็นสีที่เรียกว่าสี Ash ซึ่งสี Ash เนี่ยปกติเราต้องไปทำที่ร้าน เพราะว่ามันทำค่อนข้างที่จะยากแล้วก็มีราคาแพงด้วยนะคะ เดียเองอ่ะไม่ชอบไปทำผมที่ร้านเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบมันนาน ไม่ชอบไปนั่งทำนานๆ ก็ชอบที่จะทำเองที่บ้านมากกว่า อันนี้ที่เดียเลือกมาใช้นะคะ เป็น L'Oreal Paris Excellence Ash Supreme นะคะ เป็นตัวใหม่ของ L'Oreal เลย แล้วก็เป็นสูตรใหม่ packaging ใหม่ด้วย คือเขาจะมีทั้งสีเดิมที่ปรับสูตรใหม่ แล้วก็สีใหม่ที่เราเลือกมาในวันนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสี เจ็ดหนึ่งสอง นะคะ เป็นสี Honey Ash สีบลอนด์ประกายหม่นเหลือบม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ คือครบจบในกล่องเดียวเลย เราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ อันนี้นะคะเขาบอกจะเป็นเนื้อครีมสูตรใหม่ คือสีจะสดชัดแล้วก็ติดทนมากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาเขียนที่กล่องเลยนะคะ ว่าจะมีเทคโนโลยี anti bronze technology นะคะ คือจะเป็นเทคโนโลยีที่มันจะเป็นแบบเม็ดสีม่วงที่จะเข้าไปจับเม็ดสีเหลือง เพื่อที่จะทำให้ผมของเราอ่ะไม่ดูเป็นเหลืองๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะให้ดูผมก่อนทำก่อน เนี่ยคือตรงเนี้ยมันเป็นสีดำหมดแล้วแล้วนี่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำผมกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะผสมตัวทำสีผมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเดียจะเข้าไปทำในห้องน้ำเพื่อที่พอทำเสร็จเดียจะได้ใช้แชมพูแล้วก็มาสก์ของเขาไปเลยด้วยนะคะ ที่เป็นแบบแชมพูกับมาสก์ที่เขาแถมมาให้เนาะ ก็อันนี้นะคะมันจะมีตัว developer แล้วก็ตัว coloring นะคะ เราก็จะผสมเข้าไปด้วยกัน เปิดก่อนฟึกอย่างนี้ เปิดฝาตัวนี้ แล้วก็ใช้ด้านหัวฝาฝั่งนี้นะคะ กดเข้าไปให้มันแบบเป็นรูก่อน แล้วก็ผสมเข้าไปเลย บีบเข้าไป อันนี้เราก็เขย่าให้ตัวเนื้อข้างในอ่ะมันผสมกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่แล้วเราก็เปลี่ยนฝาใช้ที่มันเป็นหัวซี่เหมือนแปรงหวีตรงนี้นะคะ เพื่อที่ถึงเวลาหัวแปรงหวีตรงนี้มันจะเข้าไปแบบซอกซอนตามผมของเรา แล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยแค่นี้นะคะ อันนี้เนี่ยเดียก็จะมีทริคแนะนำสำหรับใครนะคะ ที่ทำสีผมเองที่บ้านด้วยนะคะ เพื่อให้สีมันสวยแล้วก็สม่ำเสมอนะ ถ้าสมมติใครทำสีผมบ่อยๆอยู่แล้ว อาจจะทุกเดือน แล้วก็โคนผมเนี่ยไม่ได้ดำมาก อาจจะแบบโคนนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ลงไล่ตั้งแต่โคนจนถึงทั่วผมได้เลยนะคะ ตอนที่ผมแห้งเนาะ แล้วก็แนะนำให้มีการแบ่งผมเป็นส่วนๆเพื่อที่สีจะได้สม่ำเสมอด้วยนะคะก็สามารถลงทั่วหัวตามความยาวได้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้ทำสีผมนานแบบเดียคือหลายๆเดือนขึ้นไปนะคะ จนตรงโคนที่เป็นสีผมธรรมชาติของเราเนี่ย มันค่อนข้างจะยาวเยอะแล้ว ก็จะแนะนำให้ทำตามวิธีแบบเดียนะคะ ก็จะแนะนำคล้ายๆกับวิธีแรกนะคะ ให้มีการแบ่งผมด้วยเพื่อที่สีจะได้สม่ำเสมอ แต่ว่าจะต่างกับวิธีแรกก็คือเราจะลงจากโคนก่อน ก็คือลงตรงสีผมตั้งแต่สีที่แบบสีธรรมชาติของเราจนถึงสุด ถ้ามันสุดตรงไหนก็คือตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ สิบ นาทีก่อน แล้วจากนั้นเราค่อยลงตามความยาวที่เหลือ แล้วก็ทิ้งไว้อีก ยี่สิบ นาทีนะคะ นะคะ เป็นตัวที่เราผสมไว้เรียบร้อย แล้วก็พร้อมใช้งานนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นแปรงหวีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำในห้องน้ำเพื่อป้องกันการเลอะเทอะ นี่นะคะ เราต้องป้องกันตัวเองด้วยการใส่ถุงมือด้วยเพื่อป้องกันมือของเราจะเปลี่ยนสีตามสีผม <laughs> เดี๋ยวเราไปทำสีผมกันเลย นี่นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงผมที่เหลือตรงนี้กัน จากนี้เราก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะผ่านไป สิบ นาทีแล้วเราก็จะมาลงผมที่เหลือนะคะ อันนี้ขวดเก่ายังไม่หมดนะ แต่เดี๋ยวผสมขวดใหม่มาเพิ่มอีกขวดนึง เพราะว่าอยากแบบเออเน้นลงทั่วๆไปเลย เพราะว่ากล่องนึงมันก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วนะคะ นี่ที่เหลือเราก็ลงตามความยาวของผมได้เลย แค่แบบถูลงไปเฉยๆอ่ะ เพราะว่ามันมีแปรงที่จะแบบหวีเข้าไปซอกซอนอยู่แล้ว เราแค่บีบ แล้วก็หวี
นี่นะคะ นี่เราก็ทำทั่วทั้งหัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ
ต่อไปนะคะเราจะมาล้างกันในกล่องจะมีแชมพูมาให้เลยเป็นแชมพูสีม่วง แล้วก็เอาน้ำชโลมที่ผมนิดนึงนะคะ แล้วก็นวดล้างจนสีหมดเลย จากนั้นเนี่ยเราก็จะมามาร์คบำรุงผมกัน อันนี้เราทาลงบนผมที่เปียกหลังจากที่สระเมื่อกี้เลยนะคะ ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที ถ้าใครอยากให้สีชัดแล้วก็ติดทนเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ไดร์ผมให้แห้งแล้วก็มาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็อันนี้นะคะเป็นผมของเดียหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตว่าสีผมมีความสม่ำเสมอขึ้น แล้วก็ตรงโคนตั้งแต่แบบช่วงตรงนี้ของเดีย ตอนแรกมันจะเป็นสีแบบค่อนข้างที่จะดำเลยนะ แต่พออันนี้มันมีความแบบเหลือบๆขึ้น แล้วก็สีมีความสว่างขึ้น เดียว่ามันก็ทำให้ หน้าดู bright ขึ้นก็ถือว่าเป็นสีที่ชอบแล้วก็ทำได้ง่ายชอบความที่เขาเป็นหัวแปรงซี่หวีๆอะไรเงี้ยก็คือพอเราหวีเข้าไปเนี่ยมันก็เข้าไปซอกซอนตามผมของเราได้เลยนะคะแล้วก็อย่างตอนที่ทำอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบกลิ่นมันแรงจนแบบแสบตาแสบจมูกขนาดนั้นแล้วก็ถือว่าพอใจเลยกับการที่ใช้อันนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบผมแห้งเสียอะไรมากอันนี้คือเดียไม่ได้ใช้แชมพูหรือครีมนวดอันอื่นเลยนะคะก็คือใช้ที่เขาแถมมาให้ในกล่องเลยก็คือมันจะมีแบบแชมพูแล้วก็มาร์คที่เป็นสีม่วงๆที่เมื่อกี้โชว์ให้ดูนะถ้าสมมติใครอยากทำสีผมเองที่บ้านอ่ะก็ลองไปดูก็ได้เขาจะมีหลายเฉดสีเลยนะแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสีใหม่เนาะก็ให้ลองสังเกตที่เป็นกล่องม่วงๆนะคะหรือถ้าใครอยากทำสีเดียวกับเดียก็นี่เลยนะคะสีเจ็ดหนึ่งสองนะคะ Honey Ash แล้วก็เดี๋ยวเดียจะขึ้นภาพขึ้นวิดีโอโชว์ด้วยนะคะว่าเออหลังจากเปลี่ยนสีผมแล้วเนี่ย finish look ดูเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีภาพมีวิดีโอให้ดูในแสงมุมต่างๆว่าเวลาแบบมุมต่างๆแสงต่างๆเวลาที่แบบออกแดดเจอแดดอะไอความประกายม่วงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการมาทำผมเองที่บ้านง่ายๆตามสไตล์แบบยูนาบีที่แบบเมคอัพมีความแฟนซีนิดนึงนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะยังไงวันนี้ได้ไปกันนะคะบ๊ายบาย